สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับพี่แคท
สวัสดีค่ะ
เจ๊แคท โอ้ยเลขอันอีหยังก็น้องสาวบอกมามือสุดท้ายเกียบบ่ทันเนาะ
เลขมาเลย์เด้
เข้าอีหลี
มามื้อสุดท้าย
FC ถืกนำแน่บ่ค่ะเพิ่นโทรมาหาบ่
โทรมาหาหลายคนอยู่เดะ เขาก็ว่าเขาได้นำอยู่ ผู้ลางคนก็ว่าบ่ได้กดอีกพะนะว่าโอ๊ย
เออ
เสียดายอยู่
เออ
มื้อหน้าสิได้ติดตามใหม่เด้อพะนะเพิ่นว่า
เออ
ครับ
บอกเอื้อยจั่งซั้นเดะ ก็มีคนโทรหาหลายอยู่
เออ
ลงเกือบแทบไม่ทันเนาะ
มื้อ
วัน
แม่นมันมื้อ
สุดท้ายเด้
สุดท้าย
สุดท้ายเดะ ลงยามมื้อเช้าออกยามบ่ายเนาะ
ครับ อืม
ผู้ลางคนก็ลืมบ่ได้กดเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นบ่ทัน
อืมครับผม
จ้า
เราก็ลงให้ไปแล้ว เขาก็ส่งมาตอนนั้นจักสิว่าจั่งใดก็เคี่ยว
ไหนเอาอันเก่าโชว์หน่อยครับพี่แคท
เขาก็บ่ได้
ติดต่อบ่ได้เนาะมื้อนั้น
ติดต่อบ่ได้ ติดต่อได้มื้อเช้าของอีกมื้อเลขออกแหม
นี่ 375จังๆเลยเพิ่นก็ว่าอยู่ตัดเลนสองตัวเด้อว่าซั่นเอ้าอันผู้อยู่อีกอิหยังเกาะอีก
อืม
อีกอยู่เยอรมัน
โอ
ครับ
เอื้อย้บ่ทันได้ทักไปเที่ย เพราะว่าส่วนมากเขาสิให้จ้อมื้อพู้นน่ะ
โอ้แล้ว
จ้อจักวันที่ สมมุติเลขออก16เขาก็สิบอก13ไปจั่งซั้น
อ
คันอือกวันที่1เขาก็สิบ่บอก27
ม
28พู้นหวา
แต่ว่าเพิ่นมาได้เอา
มาได้
อ่า
ส่งมาให้เอื้อยเบิ่ง
สุดท้ายอะ
ครับ
เที่ยวสุดท้ายหั้นว่าฝัน
เออ
อ
เออ
ฝันว่าเลข
ืมครับ
ผู้ชายสามคนเอาหำมาถูหลังพะนะว่า โอ๊ย แกเลยกูตีบ่เป็นกูละไปตีใส่310 เสียดายบักคัก
เอ้ามันก็ ถูกตัวนั้นตัดเลน
มันก็ถูกสองตัวล่ะ แต่ว่าเขาได้สองตัวบัดคันว่ามันตีบ่เป็น คันว่าตีเป็นกูสิบ่ถูกอยู่บ่
อืม
อืม
307น่ะพะนะเขาละว่าจั่งซี้สิบ่ได้โตดอยู่ติเขาละบอกเอื้อย
เออ
แต่เขาก็ได้อยู่ได้สองตัวเขาโทรมาให้ลูกเขาซื้อให้
อืม อ
03
ลูกเขา
ืม
น่ะ
ขายเลขอยู่ชลบุรี
อืมครับผมขายลอตเตอรี่นะครับ
0330นั่นล่ะตะหมอก็ได้อยู่
แต่ว่าอั่นทางช่องบ่ได้เฮ็ดแหมเพิ่นเอามื้อออกเลยบ่เพิ่นโทรมา
โทรมามื้อออก
โอ้ยเราหนีก่อนเนาะ
ว่า เอ้ามันก็บ่าย
<chuckles>
เขาซื้อได้ฮอดบ่ายสองพู้นเนาะเลข
เออ
ปะโธ่
ลูกเขาขายฮอดบ่ายสองเนาะ
ครับ
ป๊าด
เราสิไปลงแบบใดมันก็หนีตั้งแต่ยามมื้อเช้าแล้วเฮ็ดมาเลแล้วเราก็หนีกันหมดนั่นเด้
เออ หนีตั้งแต่
เออ
เราก็หนีตั้งแต่2
2 โมง
โมง3 โมงแหล้วเราก็บ่รู้เนาะ
เออ
บัดละว่าจักกูสิซื้อเลขตัวนี้อยู่บัดละว่าโอ๊ย
คือบอกช้าแท
มึงให้ผู้ใดซื้อให้กูให้อีปาแห้ละซื้อให้ลูกเขาขายเลขอยู่ชลบุรี
อ๋อขายลอตเตอรี่นะครับเนาะ
เขาก็ได้เขา ขายลอตเตอรี่
โอ๊ย
ครับ
เขาขายลอตเตอรี่อยู่อั่นเขาก็สิได้ตั่ว
ดวงเราบ่ได้นำเพิ่นเพิ่นได้เอาอั่นมื้อสุดท้ายคักเนาะ
หวยบ่ว่า
ก็
เออ
แล้ว
แต่ไม่เป็นไรมี FC ก็ถูกของมาเลก็ถูกอยู่นะครับ
เออก็
แต่ว่ามี FC ของมาเลก็ถูกนำหลายอยู่ เพิ่
ครับ
ค่ะ
นก็โทรมาว่า โอ๊ย ผู้ลางคนมาเสียดายคักแท้ แม่ติดตามอยู่เดะแต่ว่ายามมื้อเช้าหั้นบ่รู้เนาะว่าลงยามมื้อเช้าพะนะว่าบ่ได้
เออ
เออ
กดอีก
ก็เกียบบ่ได้เนาะเจ้แคทมื้อนั้นก็ได้เออ
ผู้ลางคนเขาได้หลายอยู่ได้หลายหลายคนอยู่ เขาก็โทรมาบอกว่า
เกียบเพิ่นบ่ส่งมาเนาะมื้อนั้น
แม่นมันก็เข้าของเขาอยู่เดะล่ะ
อืม
เออเพิ่น
ครับ
เพิ่นยากเกียบเพิ่นบ่ส่งมา
สิเอาใหม่ตัวงวดนี้พู้นแหล้วสิบ่มออีกติ <laughs>
<laughs> แต่ว่ามาเลส่งมาแล้ว
แต่ว่ามาเลน่ะส่งมาแล้วขอก่อนเด้อเจี๊ยบเอ้ยงวดนี้กูขอก่อนเด้อบ่ไหว
อืม
เอาให้กูก่อน
อืม
FC สิด่าคอกู
อืม
มึงส่งช้าหลายผู้ลางคนก็บ่ได้เปิดเขาละเสียดายว่าซั่น
<laughs>
เออ
เออ
เขาก็หักให้มาตัวเดียวให้มาตัวเดียวให้มาน้อยๆ
เอาแล้วงวดเมื่อกี้เขาถูกเยอะไหมครับผม
เออ
ได้ล่ะเนาะ
เขาก็สิได้
อืม
เขาก็สิได้ของเขาอยู่
หลายเนาะเขามักเล่นเนาะ
โอ
หั้นตัวเขามัก้เล่นเนาะ
ครับผม
โอ้ยแม่นอยู่เดะ
เขาบ่ซื้อน้อยแล้วฟังแต่ว่าถูกเทื่อละแสนสองแสนเขาก็สิได้ของเขาอยู่ตัว
<laughs> อันมื้อนั้นไปอันมียายผู้หนึ่งเนาะเพิ่นโทรมาโอ้ยแม่ถูกเลขเจ้แคทเลขมาเลมื้อสุดท้ายล่ะเพิ่นว่าถูก2,000เพิ่นว่าแม่บ่ได้ให้
อืม
<laughs>
ค่าอัน น้ำมันเจ้แคทเด้อเพิ่นว่าแม่ถูกน้อยงวดหน้าแม่สิเอาคักคักเพิ่นได้ใบ
ได้ใบเดียว
โอ
ได้ใบเดียว
เดียวเพิ่นว่าสิ
้
ลอตเตอรี่ใบ
บ่
ฝากอันมาให้ค่า
เดียวครับ
เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กาแฟเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเด้อลูกสิบอกอันเจ้แคทให้
จ้าโอ๊ยบ่ได้เป็นหยังดอกเรามาปันกันเนาะ
เพิ่น ถูกใบหนึ่ง
ครับ
<chuckles> ถูกหลายอยู่ผู้ลางคนถูกเขาก็
เออ
โทรมาอยู่โอ๊ยผู้ลางคนบ่ถูกก็ว่าพี่โทษเด้อหนูบ่ได้กดติดตามมื้ออั่นลง
เออ
อืม
มื้อหน้าหนูสิกดติดตามใหม่เด้อบ่ได้บ่ได้พะนะบ่ให้พลาด
อืม เออ
เพิ่นให้อยากขอร้องว่าให้ออกบอกตั้งแต่อั่นเนิ่นๆแหน่เราล่ะบอกบ่ได้แล้วแต่เขาสิส่งมาให้เราเออ
โอ้ เราก็รอเลขเนาะ
อืม
เราล่ะเกี่ยวว่าซั่นบ่ได้หลับบ่ได้นอนคันรับสายไปก็ย้านเขาว่า
เออ ค่ะ
ครับ
ก็จนได้ท่าเลขมาเลมามื้อสุดท้ายหั้นล่ะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้อั่นเขียวเขาแล้ว
เออ
ครับ
เขาส่งมาแล้ว
หนูเอ้ยส่งมาให้เอื้อยก่อนเป็นหยังอั่น เอาอั่น มาจักโตสองโตนี่เป็นหยังเพราะ FC เพิ่นได้เป็นแนวทาง
พอได้ดึงลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
จ้าพอได้ดึงลอตเตอรี่ท่าแหน่ซั้นเดะ
มันสิซื้อบ่ทันเดะมื้อสุดท้ายมันดังมันก็สิเบิด
บ่ได้แหล้ว แต่เขามาขายลอตเตอรี่ให้อยู่เรือนยังบ่เป็นตามักยังบ่มักเรายังบ่ซื้อเนาะ
<laughs>
อืม
อันนี้พอได้ให้เขาเป็นแนวทางได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้จักคนละใบสองใบไปพอได้โชคได้ลาภนำกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาก็ส่งมาให้พี่แล้วล่ะส่งมาแล้ว
อ
อืืม
มค่ะ
เขียวเขาว่าซั่นเด้หลายมื้อมานี่โอ๊ยยายเจ้าก็จักแม่นโพดเนาะพะนะมันบ่ฮอดใกล้มื้อบ่ฮอดจั่งใด FC เพิ่นถามกูเนาะ
<laughs>
กูก็อยากอายเพิ่นตั่วมึงเขียวมาให้กูจักโตแหน่
<laughs> เออ
อืม
เทิงอันเจ้แคทเพิ่นก็สิเอาลงช่องเพิ่นพร้อมเพราะว่า FC ขอมาหลายค่ะ
อื
จ้ะ
เพิ่นก็บ่มีเลขลงช่องเพิ่นบาดนี้ตอบโทรรับโทรเที่ยงก็บ่ไหวเนาะ
มครับ เขียนเขียนเขียนเบอร์โทรหน่อยครับพี่เขียนเบอร์โทรให้หน่อย
รับบ่ทัน เอาเบอร์โทรมาเบิกทรัพย์เขียนให้
ครับเขียนเบอร์โทรพี่แคทให้หน่อยครับผม
จ้ะ
อันเก่าก็มีอยู่เดะนั่นโอ้ขอ
มี
อืม
อืม
อันนี้อันเก่าอันนี้
เพราะว่าเขียน
โทร
อันเก่าก็มี
อืม
โทรหาเจ้แคทก็ได้ค่ะผู้
ก็คือ รับได้ตลอด
บ่เป็นหยังค่ะรับได้อยู่ยากเวียกก็รับได้คัน FC น่ะ <laughs>
เอาผู้ลางคัน ลางเที่ยก็รับบ่ทันเนาะเจ้เนาะมันหลายสาย
แม่นมันหลายสายแหน่ทั้งขายของแหน่ทั้งหยังแหน่
อืม
ครับ
เราก็มีเวียกเฮ็ดคือกันเนาะ
ครับบางที
อืม
แต่
รับไม่ทันก็ขออภัยนะ
add LINE ก็ได้เนาะ
add LINE เอา
ครับเนาะ
add LINE เอาก็ได้เบอร์นี้ล่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ ฝากไว้ก็ได้คันเราบ่ได้เราก็สิเปิดเบิ่งทุกมื้ออยู่หั้นล่ะ
อืม ครับ
ผู้ลางคน
ขนาด ขนาดทางช่องก็โทรหาเจ๊แคทไม่ติดนะครับเมื่อวาน
<laughs>
แม่นอยู่
โอ
FC โทรมาถามหลาย
๊ย
จะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ
ค่ะเอา
เอา
นี่เด้อค่ะ เบอร์โทรพี่แคท
ค่ะโอ้ได้เลขมาแล้วบ่นี่
โอ้ อันนี้เลขวะครับเนี่ย
แม่นเด้นี่เลขมาเลเด้นี่
โอ้พี่น้องเบิ่ง
โอ
เพิ่นให้มาส่ำ
้
ชัดๆ
นี้ล่ะก่อนน่ะพะนาว่าคันมีเพิ่มเติมอิหยังเพิ่นก็สิส่งมาให้อีกก็เลย
ครับ
ค่ะ
ว่ากูขอล่วงหน้าจัก2มื้อแหน่เด้อจัก3มื้อแหน่อย่าเอามื้อจ้อเด้อเพิ่นบ่ได้นำกูเด้นี่
<laughs>
อีโตน FC อีโตนเพิ่นผู้ติดตามเราน่ะ
ครับผม
รับสายบ่ทันเนาะ
แม่น
ค่ะมื้อนี้เบิ่งทางช่องเด้อพี่น้องลงทางช่องคือเก่า5919327นะคะให้มาซื้อลอตเตอรี่ก่อนค่ะ3ตัวคันมัก2ตัวตัดเลนเอาเบอร์โทรเจแคท0985469358ค่ะ เพิ่นส่งมาให้ถือว่าต่องวดเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายจังมาติดตามกันใหม่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อคันมักจังตามคันบ่มักก็ผ่านแต่ว่างวดที่แล้วถือว่าเข้านะ
ค่ะ
เข้าอยู่นะครับ
คะ